กว่าถ้าทักซังซาวารุกัวเลตาอยู่สกิกัวเลตา
อืม
นี่กัวเลไน อันนี้มันแตก
อ๋อมันไม่ใส่ฟิลเตอร์มันสวยก็เอ้า
มันแตกมันแตกยาก
ผมผมโดนทิ้งครับผมโดนทิ้งมากลางทางครับผมมา
นะ ไก่เป็นคนไทยปะ
อะไรครับ
ไก่ไก่ทั่วเป็นคนไทยไหม
คนไทยแม่พี่พี่พี่มาแล้วพี่มารอบหนึ่งแล้วแล้วพี่ปวดท้อง
เมื่อก่อนแม่ก็ทำงานเนี้ย
ไกลเหรอครับ ทำไมไม่ทำอีกแม่เขาได้ตังค์เยอะมาก
โอ้เท่าสิตายผู้ใด
ทำไม
นี่ได้ไปดูแลลูก
ก็อ๋อ
แม่ก็แต่งงานกับคนญี่ปุ่นแล้วแม่ก็ ถ้าแต่งงานกับญี่ปุ่นแล้วก็คือเขาให้เลิกทำงานเพราะผู้หญิง
อยู่บ้านอ่ะ
เพราะคนญี่ปุ่นเขาจะต้องให้
โดนขังในห้องสี่เหลี่ยม
ภรรยาดูแลลูก แต่เขาไปของเขานะ
บอกไปเนาะโอ้ย
เอาอีหลี
ไม่ผู้ชาย ผู้ชายญี่ปุ่นอ่ะเขาจะไปเขาจะทำงาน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 แต่เราจะไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับเขาเขาจะบอกเลย
เออไปเที่ยว เออไปเที่ยว
Family Day คือวันอาทิตย์
อืม
วันเสาร์เขาไปตีกอล์ฟวันศุกร์เขาก็ไปเที่ยว
ไป Family Day ไปกินข้าวมา
ไปไปไปกินข้าวไปกินข้าว
ไปกินข้าวกันนะแม่เอาฝากกาแฟก่อนขายของช่วยแม่ก่อน
เดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวจะขายดอกไปด้วย
เอา
รีวิวอยู่ผักก่อนเมาม้อยกัน
บ๊ายบาย
ทุ่มหนึ่ง ต้องกลับมาดิ ว่าจะไปดูหนัง ไม่รู้
อ๋อดูหนังย่ำนี่หนังเรื่องหยังเขา
เอ้ามันมี มันมีอยู่สยามใช่ไหมไม่รู้
เขา
ขับไปหอดมั้งสิไกลไปมั้ง
อย่าลืมเติมน้ำมันเด้อโซล่าเด้อน่ะมันบอกว่า
แป๊บนึงนะขึ้นไป
เติมอะไรครับพ่อ
เติมไม่ยัง
ดีเซลดีเซลนี่
ดีเซล
ดีเซลใช่ไหมครับ
ไปเอิ้นโซล่ามันผิดบ่มันคนละอย่างเปล่า
อันเดียวกันผมโมโหเลยเดี๋ยวผมโทรมาหาดีกว่าครับ
ดีเซล
ดีเซลดีเซล
เก้าอะไรมันมีรหัสไหมอ่ะ
บอกว่าดีเซลกับจบ
ดีเซล
อืม รถกระบะมันก็เติมดีเซล
ว่าเป็นน้ำมันมอเตอร์ไซค์แค่นั้นว่า
เขาจะไปแล้วอ่าอันนี้จะมันจะมีความเป็นนมเยอะแต่ว่า จะมีความอัดแน่น
เวลาเวลาเปิด
แม่ก็แต่บอกเหงาเนอะครับ
เปิดล็อกถังน้ำมันกดล็อกประตูแล้วลูกอันเดียวกันเลย
เออได้ได้ครับพ่อ ครับ
เห็นบอกพวกเจ้าบอกว่ารถกระบะคันนี้คือคือลูกเขยเขาเอาไปขี่แล้ว
ทดสอบครับทดสอบขอทดสอบเลยนะพ่อ
รถกระบะสี่ประตูคันนี้คือคือลูกเขยแถวว่าสัน
อยาก อยากอยากลองขับรถใหญ่มานานแล้วผมไม่ได้ขับจักเถื่อ
ก็ถึงไม่เอาไปกลับบ้านไงก็เอาไว้ใช้ที่นี่แหละแต่ตอนแรกว่าจะกลับไปเอาฮุนไดมาใช้ก็เลยบอกว่าอันนี้มันขนของง่ายกว่า อยากได้อะไรก็ไปซื้อแล้วยัดยัดใส่รถกระบะมันจะเที่ยวได้แบบสมบุกสมบันกว่า
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับพี่จะสอนแม่เต้นนะครับมา
ว้ายอย่าว่าตัว อุ้ยแปดร้อย คนดูอะไรคะ
ถ้าเกิดใครใครดูถึงหนึ่งพันนะครับผมจะสอนแม่อุ้มเต้นนะครับ
พอ พอเขาออกไปก็พากันออกหนีแล้วก็มาจมให้ค่อย จมให้ค่อยเบิดมือว่าเขาไปใส่ข่อยสิรู้ว่ามันเป็นโตข่อยสนอก มูเจ้ากะสิถามข่อยอยู่หัน ข่อยบ่รู้ฮอดว่าเขาหยุดงานมือนี่ ยุกี่วานเอาพี่พีไม่ได้ไปทำงานต้นอ้อบอกไม่ได้ไปทำงานพรุ่งพรุ่งนี้จะต้องไปนครสวรรค์ด้วยกัน
เออผม ใช่
เขา
ผมก็เพิ่งรู้วัน
เอาเขาให้หยุดเขาเห็นแบบนั่งแบบไม่มีวันหยุดเลย
เศร้าหรือเปล่า
เขาเห็นไม่มีวันหยุด
บอแมนไม่เห็นผมเศร้าเลยผมเป็นไอ้พี่ ไปเป็นครูไปเบิด
ยุกิก็เปลี่ยนกางเกงหรือ
เออว่าจะบอกทำไมไม่เปลี่ยนกางเกง
เออมันดูเหมือนเกงที่เราไปเปลี่ยนหน่อยไปลูกไป
ใส่กางเกงนอนเลย
เออใช่ไปเปลี่ยนก่อนไป
ใส่ยีนไปไหม เอาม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 า
ใส่สินเนี่ย ใส่สินนะลูก
ตามไปส่งน้องที่รถโว้ยธุระอย่างนี้ไปตามเขาอ่าตามได้
ว้าอย่าไป
คนที่ไปเบิ้งเอ็กซ์คลูซีฟ
เราจะไป เลยที่บ้าน
เอาปลาแท็กซี่หรือเปล่าครับเนี่ย
เออ อย่าให้แต่ต้นอ้อกับเชอรี่เป็นปาปารัสซี่ <laughs> เออแม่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 พรุ่งนี้ไปหาลูกได้นะที่นครสวรรค์
เมื่อเช้า เมื่อเช้าผมลืมว่าเอากระเป๋าเป้ลงเอาแต่กระเป๋าเดินทางลง
อันนี้อยู่กับยูเด้อแหวนน่ะ
ไปเอาขับขับหนึ่ง
ถ้าจะไปเปลี่ยนปรับไซส์อ่ะก็แม่พิมพ์นั่นแหละเป็นคนไปเอาซองกาแฟไปวัดแหวนพีมาให้แม่แล้วได้ไซส์เนี้ย เตรียมงานกันแม่พิมพ์เป็นคนไปวัดไซส์ให้แม่เนี่ยอันเนี้ยเตรียมงานกันแบบไปถามแกดูสิ
เขาได้ไปเจ้าย่างไปเขาไม่ได้ไปเพื่อนนะ
ยังว่าเป็นอะไรเอาเอาอะไรมา
เออไปไปไป bye bye
ไปมาเนี่ย
โอ้ย
พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ตุ่ม แล้วไปเบิงต่อ
ผมบอกหลายนะเขาจะไปว่าได้ไปเที่ยวเว้ย เขาเกรงใจเขาก็ว่าไปแล้ว
เอาพวกเจ้าเคลียร์กันแล้ว
รู้จังหวะเนี่ยเนาะ
อืมเคลียร์ป่ะเนี่ย
เออก็รู้จังหวะเนี่ยเขาเขากล้องแล้ว
เงยหน้าขึ้น เงยหน้า <laughs> มีคนตาม มันไปได้บ้านอ่ะ
เออ
มันหลอกกันดีไหม อยากเบิ่งเขาแล้วทีบ๊ายบายบ๊ายบาย เขาไปแล้ว เออเขาไปที่ขับได้ถอดได้ของเขาอย่างหลังมันเป็นออโต้ เออ แค่นี้ก็พอแล้วไปแล้วค่ะ พ่อสิบเต็มสิบข่าวนะ ว่าผู้ใดอยากเบิ่งเนาะไปก็ไปเบิ่งตัวไปแล้วไปรีวิวขนมตัว
ยังอยู่
ฮะ
ยังนะ ว่า กระจกแบบไหน
ปั๊บกระจก
โอ้มันอยู่อันนั้นเด้เห็นปะอันอันมันอยู่อันทั้งหน้าคือกันอยู่อยู่บนไฟอ่ะอยู่บนไฟน่ะ เป็นช่องสี่เหลี่ยมน่ะลูก อ่า
อันนี้ได้แล้ว
สกิดสกิดปุ่มเมืองกลางมัน ไปทางซ้ายคือกระจกซ้ายสกิดปุ่มเมืองกลางไปทางขวาคือทางขวา บาดนี้เราเราก็กดซ้ายขวาเป็นตาราง อืม
รถฟอร์ดมันจะบ่คืออันนั่นเนาะบ่คืออันโตโยต้าอีซูซุ
รถฝรั่ง
อ่า รักแม่อุ้มมากๆค่ะแปดร้อยกว่าคน <laughs> อารีวิวขนมที่ลูกเขยซื้อมาฝากกับโอเคแซ่บทุกอย่างเด้อ เดี๋ยว รอกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยจะปักกาแฟแล้ว ลูกเขยก็ขายกาแฟซอยยี่เดีย แต่มันกลับมาอยู่ขาย <laughs> เดี๋ยว นะคะเซมบูโอชิเดสึอาริกาโตโกไซมัสนะพีพีจัง โอเคโอกาซังอุเรชิเดสึ ฮอนโตอุเรชิ อ่าแปลว่า ก็ ทุกอย่างอร่อยขอบคุณนะ ลูกพีพีจังก็คือเอ็นดูความแบบน่ารักของลูกพีพีจังก็คือพีพีนั่นแหละจะเรียกจังนี่หมายถึงว่าไม่ใช่ขาจังหรืออะไรนะ หมายถึงว่า เอ็นดูเหมือนลูกเป็นเด็ก ซัมนี่กับมีแห้งใจละจอบเบิงเบิงหนึ่งฮ่าแปดร้อยกว่าคนอย่าหนีที่ล่ะ เราจะปักหมุดกาแฟให้มาหาจอบเบิงนั่นเบิงนี่นู่นนี่นั่น <laughs> แซ่บค่ะไปไหนกันแล้วไปหากินข้าวกันค่ะ ไปกินข้าวไปซ้อมรถเบิดมือก็ไปออกทริปมีแต่ยุกินน่ะที่รู้ว่าพี่ๆมาอ่าหยุดวันนี้ไม่ไม่รู้นะเพิ่งมารู้ตอนเย็นว่าเอ๊ะเหมือนนั่งรอ เหมือนนั่งรออะไรสักอย่างวันนี้จังไหนมันเหลือเจ็ดร้อยนี้เป็นร้อยไหมพ่อ โอ้ บดีบดีให้แล้วพวกเจ้าเขาหนีกันหนีไข่เบิด งอนละ ไม่รีวิวต่อ แม่ขอดูซูโม่หน่อยนั้น บักบักซูโม่ผัดเป็นอันนี้ได้น่ะเธอ เพราะ บักซูโม่ผัดจะเป็นดาวปะเนี่ย ดูไม่ใช่อุ้มนี่แหม่บัวสร้างเจ้า <laughs> เห็นไหมให้ค่อยทำอะไรค่อยก็ทำให้ หนูบ่ได้หนีเด้อแม่ อืมอยู่จ้าแม่คือเลือดแท้เลือดว่ามืออื่นเขาก็ที่อยู่นี่ล่ะเขาติดตื่นเต็มหนาไปนครสวรรค์จะบอกพ่อใหญ่หน่อยพ่อใหญ่นั่นยังน่ะเถอะ เนี่ยมาขับรถให้เฟือดนั่งไปทางหน้าน้ำเรา ข่อยนั่งตำแหน่งอีหยกดีเฟือดก็ได้ เด็กๆไม่ต้องไปอยู่นี่ หรือเด็กๆจะไป ที่จะวุ่นวายกันแค่ข้างหน้า
เอาเถอะ
เออมันไม่ต้องไปอยู่กับพ่อ
ไม่ไปเนาะ
พ่อใหญ่ต่อยก็ได้
ไป
แม่ไล่ในเด้อจะมือไล่แน่นอนไว้ไว้ไว้ แม่ปักตะกร้าหน่อยครับเลือด อยู่ดีมีแห้งเด้อ
ครับฮัลโหลครับว่าเรื่องว่าได้ไปใส่บ้างเรื่องเลย
ให้แล้วนางเจ็บมั่นเอารถคันนี้ไอ้อ้อบอกไปหรือว่าเบิร์ดใช่
โอ้ มาจาก เออเมื่อท่านอื่นนั่น ขับรถผมมันนั่นไม่ได้เดี๋ยวผมโทรบอกแจ้งให้บอก
ไปนครสวรรค์แหมพอ
ถูกต้องถูกต้องแม่น ว่าท่านนั้นว่าว่าขี่แก๊ปมาพี่เด้อมาอีเทอร์นิตี้เดี๋ยวผมจ่ายค่าแก๊ปให้
ไล่จากโมงแม่จะรอ
รอบผมรอบผมเที่ยง
เบิ้ง เดี๋ยวนี้ไล่เดี๋ยวนี้
รอบผมเที่ยง ครับพ่อกับขาเอา อ่าโอเคเดี๋ยวค่าแก๊ปค่านั้นเดี๋ยวมาเอาพี่ โอเคโอเค ครับครับ โอเค
เอามันคือบ่หมุนค่ะ อ๋อหมุนแล้ว พี่พี่ภาษาญี่ปุ่นบนาบูดคือยูกิว่าซั่น หนาอมโอป่ะ เขาหนาคือพัวเขา เขามี คือค่ะคือค่ะเป็นยูกิเลยเนี่ย คือฮอดนิสัยคือฮอดความเบา บวกกันเข้าไปปะเนี่ย นี่ถ้าโตไล่ จิ้มได้เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยปักก่อน ปักตะกร้าก่อน พ่อเปิด iPad ให้นะ เปิด iPad ให้หน่อยค่ะ อ่าโอเค คอยเห็นมันไอ้แกล้งออกที่มันก็นึกถึงไอ้ชอบเลยเถอะ ซุ่มไปออกที่เป็นเขาค่าย
อ่า
คอยนึกถึงบักชอบเลย คอยห่วงว่าสันเนี่ยน่ะ มาค่ะจิ้มมาได้เลยค่ะ มาเร็ว พ่อเปิด iPad ให้นะ
อ่า
แต่ว่าอร่อยจริงขนมอ่ะ โมจิอร่อย อาไม่กูนาย ไม่หวาน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะยืนยันตะกร้ามาเลยมี flash sale อะไรไหมถึงมารัวจังเลย เขาจะรอกินทอดลูกชิ้น ทำไมเขาจะกลับมากเหมือนเขาจะเสีย
พูดเลย
นิดหน่อยมึงเห็น
ใช่ของเขา
ไปกินให้เขากลับมา ได้แค่หาแต่บ่ได้ห่วม มาค่ะมาค่ะมาค่ะ อุ้ยแปดร้อยกว่าคนหายไปใส่เบิร์ด แม่วิสาเหลือห้าร้อยแล้ว พี่ๆออกไปก็หายไปเนาะสูงคนเบิงเจ็ดร้อยแปดร้อยเป็นพัน ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะยืนยันตะกร้ามาได้เลย เป็นแต่งตัวแล้วมานั่งถ่ายกันอยู่เดี๋ยว ไปซ่อมรถมอเตอร์ไซค์แต่เป็นตัดทั่ว สวัสดีค่ะมาเร็วมาเร็วเขาจอเข้าใจมาค่ะ เอาลูกมาขายที่ขายเดี๋ยวมันอยู่ขายข่อยบัว มันต้องวันหลังต้องวันหลังไม่ได้นะต้องมันต้องเป็นทางการถ้าเขาจะนั่งขายเขาก็ทำได้ทุกวันนั่นแหละแต่ว่ามันก็ต้องเป็นทางการนิดนึงถ้าเขาจะนั่งจริงจังขายก็เข้าใจตรงกันเนาะว่ามันเป็นอะไร ไม่ได้ ค่อยหัวตะเข่ามาเด้ได้รับสบู่แล้วค่ะสามก้อนหอมมากขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะใช้ดีด้วยนะ ใช้ดีดี อ่าโอ้พี่กีไปไหนพี่กีไปกินข้าวกันลูก
ต้องทำไม
มึงมันถามหาเขา
ข้าวที่สนาม
พี่ๆเขามามันกัดขาส่งเขาไปเขายัง นี่คือถ้าสนิทกับเขาแล้วจะเป็นอย่างนั้นก็จะไม่ให้เขาเดิน อย่าออกไปอีกนะประมาณนี้ เออพ่อเบิ่งเบิ่งเบิ่งถามหาเขาเถอะเขาไปใส่ มาพี่มาพี่มาเราฟังเร็ว เขาไปกินข้าว แต่เขาจะซื้อมาฝากหนูไหมอันนี้ไม่รู้แล้วหนูจะกินไหม พ่อจะพากินอะไร มึงไปนั่งถ่าเขาเถอะ พ่อ มึงมันไปนั่งถ่า
ไอ้หลานนอนลงหลานนอนลงหลานนอนลงก่อนเออยังมีเกียง
เออถ่าเขาอยู่หัน เดินทางกันประมาณเขาแต่งหน้าเสร็จอะไรเที่ยงบ่ายประมาณนี้เพราะต้อยจะเป็นคนมาขับไป ก็จะมีแม่อุ้มมีเฟิร์สมีพีพีแล้วก็มียูกิที่ไปด้วยกัน แม่ทำโกโก้บ้างป้าก็สิหลายอย่างแถบพี่น้องขอบคุณนะคะข้อจอเข้าใจมาจิ้มมาได้เลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณยืนยันตะกร้าด้วย ขอบคุณนะคะ อยากทำ อยากทำ คืออยากทำนะคะแต่ว่า มันจะเป็นยังไง <laughs> มันก็จะแบบ หลายอย่างอ่ะ ใช่แม่นานๆได้คุยบ้าง มันก็ปกติก็อย่างเงี้ยก็เหมือนลูกเต้าเราคุยกันเหมือนลูกเหมือนเต้า ไม่ได้มีอะไรอยู่กับแม่อุ้มก็คือ เป็นคน ปกติอาจจะพูดจาโผงผางโหวกเวกโวยวายบ้าง แต่ลูกๆก็คงจะรับได้กันแล้วล่ะเพราะว่านิสัยแม่ค้าไม่เกี่ยวหรอกมึงคนเดียวค่ะคนอื่นไม่เป็นค่ะ ไม่เป็นแม่อุ้มก็แบบดูไลฟ์แม่ทุกวันขอบคุณนะคะพี่นิดขอบคุณนะคะ พี่ยูน่ารักเขาก็น่ารักของเขาอย่างเงี้ยค่ะน่ารักทั้งคู่นั่น พี่วิสาอันเก่ารอพอส่งมาอยู่อันใหม่ สั่งผ่านมา ยู เค เอาเหรอ มันมีไอ้นี่นะพี่ พี่นี้มันต้องจ่ายไอ้นั่นไหมพารา สูงไหมอะ ในการส่งอะ พารามันสูงไหมในการส่ง เจ้ากุญแจบ้านอายุกิบอะ
นี่แล้ว
มันถือเอาบ่ล่ะ
เตี้ยนก็เออ
<laughs> เฮ็ดหายซะด้วยล่ะ ฝากหิ้วเอาอ๋อ เป็นไงเด็กๆน่ารักไหม เห็นบ่ ขั้นเขามาข่อยกันไล่ให้เบิ่งหั่นข่อยว่าสิไล่แต่ก่อนพี่ๆมาอีกพอดีข่อยฟังเสียงมึงแล้ว ข่อยก็ยังบ่ไล่มาคุยกับลูกก่อนลูกเอาของมาฝาก พี่นี้สั่งเยอะๆเลยค่ะ สั่งมาค่ะจิ้มมาได้เลยจิ้มมาได้เลยจะเป็นกาแฟจะเป็นสบู่เป็นมาร์กนะคะจิ้มมาได้เลย ทุกคนก็ยังถามมาในบ้านในบ้านฟ้า ซึ่งแม่อุ้มเข้าไลฟ์ไม่ได้ ถ้าเข้าไลฟ์ได้ไลฟ์ในบ้านนั้นด้วยแล้วแต่ว่าแม่อุ้มเข้าไลฟ์ได้แค่ที่นี่ที่เดียว นะคะสามารถไลฟ์ ไลฟ์ขายของได้ที่นี่ที่เดียว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าไลฟ์ที่ บ้านฟ้าได้ด้วยอ่ะไลฟ์แล้ว ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเข้าไลฟ์ไม่ได้ ได้รับสบู่แล้วนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ ยืนยันตะกร้าแม่อุ้มด้วยนะคะ เออสิพากันไปดูหนังป่ะนะโอ้โหดูหนังเวลานี้ นี่ยังล่ะพ่อ มาไงปะ วัน ฮะ ฮะ นี่ยัง
นี่ผมว่า
นี่ยังล่ะ อะไร